ทำไมเวลาที่ฉันได้เจอเรื่องเศร้าใจ มองไปที่ไรมีเธออยู่ข้างฉันตลอด เหงาเมื่อไหร ก็คอยกอด นี่คนอะไรไม่เคยเจอ เธอทำอะไรที่ทำให้ฉันได้คืนใจ เวลาดีใจมีเธอดีใจด้วยตลอด รักมากมาย ฉันดูออก โชคดีจริงๆที่ มีเธอ น่ารักแบบฉันหายาก น่ารักแบบโอ้น่ารักมาก น่ารักแบบเกินปกติ น่ารักนุบนิบนุบนิบตะมุตะมิมากนั่งหาจาก Google TikTok นิยามคำว่าน่ารักที่อยากบอก หาไงก็หาไม่เจอหรอก เธอน่ารักเกินไปไหม น่ารักเกินไปไหม ใจฉันแบบกระจุยกระจายเมื่อได้ใกล้เธอ น่ารักแบบผิดสังเกต น่ารักเกินเหตุ น่ารักเกินเบอร์ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เธอ น่ารักจนฉันจะบ้าตาย น่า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 รักจังเลยคุย ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เธอ น่ารักจนฉันจะบ้าตาย ก็เธอน่ารักก่อนเลยต้องน่ารัก ให้คนน่ารักน่ารักอีกรักอีกเมื่อต้องเจอ น่ารักใจฉันละลายใครเจอแบบนี้ก็รักตายมีเธอคนเดียวในหัวใจ You are the one น่ารักแบบฉันหายาก น่ารักแบบโอ้น่ารักมาก น่ารักแบบเกินปกติ น่ารักนุบนิบนุบนิบตะมุตะมิมากนั่งหาจาก Google และ TikTok นิยามคำว่าน่ารักที่อยากบอก หาไงก็หาไม่เจอหรอก เธอน่ารักเกินไปไหม น่ารักเกินไปมุยก็ใจฉันแบบกระจุยกระจายเมื่อได้ใกล้เธอ น่ารักแบบผิดสังเกต น่ารักเกินเหตุ น่ารักเกินเบอร์ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เธอ น่ารักจนฉันจะบ้าตาย น่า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 รักจังเลยคุย ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เธอ น่ารักจนฉันจะบ้าตาย
สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีนักเรียนของคุณทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ DND Gen 3 นะคะ Fan Meeting นะคะ in Bangkok นะคะ Friendship Never End ขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะ วันนี้คุณครูบุโกะมารับหน้าที่เป็นทั้ง mentor และครูเต็มคลาสเลย ก่อนอื่นคุณครูบุโกะและนักเรียนทั้ง 9 คนต้องอยากกราบประทานโทษที่จัดมา late ครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่อย่างนี้กล้าโกรธนักเรียนของครูไหมคะ กล้าโกรธนักเรียนของครูไหมคะ ครูเชื่อแล้วว่าไม่มีใครกล้าโกรธเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนทั้ง 9 คนต้องทำการแสดงเปิดคลาส เต็มที่
ได้เลย
ห้ามให้แฟนคลับทุกๆคนเนี่ย ผิดหวัง โอเคไหมคะ
โอเคครับ
สัญญากับครูไหมคะ
สัญญาครับแต่ว่าก่อนอื่นพวกเราเนี่ยขอสวัสดีคุณครูอย่างเป็นทางการก่อน
ได้ค่ะ
ครับผมนักเรียนทุกคน1 2 3สวัสดีครับ
ไหว้ครูเป็นพระเลยนะคะวันนี้นะคะก็วันนี้ต้องบอกก่อนว่าครูเนี่ย happy มากๆเลย เชื่อว่าทั้งเพื่อนๆ พี่สาวน้องสาวมามีป๊าป๊ามามาเพื่อนๆทุกคน happy ไหมคะ ขอเสียงอีกทีหนึ่ง happy ไหมคะ ตอนแรกนะคะผอ.ออปชั่นบอกครูบุโกะว่า fan meet จะจัดเล็กๆ ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับ fan con ครูบุโกะดูแล้ว บัตรโซเอาเต็มทุกที่นั่งตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แน่นอนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของนักเรียนของครูบุโกะของทุกๆคนเลย เริ่มต้นที่เด็กชายเก่งก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายเก่งหริตครับผม สวัสดีครับ เด็กชายลาเต้ครับผม
เด็กชายลาเต้
สวัสดีครับ เด็กชายน้ำปิงครับ
เด็กชายน้ำปิง ต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายตีตีครับ
เด็กชายตีตี ต่อกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายเจมส์ครับ
สวัสดีครับ เด็กชายก้องจิโร่ป .2/1 ครับ
ป.2/1 นะเด็กสุดเหรอลูกต่อเลยครับ
สวัสดีครับ เด็กชายเฟิร์สวันป .2/2 ครับ
อยู่ข้างๆกัน อยู่ข้างๆกัน
สวัสดีครับมันครับอยู่ชั้นป .2/3 ครับ
เด็กชายโทมัสค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายเติ้ลป3/10ครับ
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดให้นักเรียนของครูอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่รู้ล่ะใครจะติดตามกันมานานแค่ไหนหรือเพิ่งมาติดตามเชื่อว่านักเรียนของครูทั้ง 9 คนนี้นะคะเรียกว่าผ่านการฝึกซ้อมมาแบบว่าเคี่ยวกรำเลยวันนี้ครูจะไม่ปล่อยให้ผ่านเพราะว่าครูได้รับโจทย์มาจากผอ.ออปชั่นบอกว่าให้จัดเต็มให้เต็มที่เลยให้แฟนๆทุกคนนี้นะคะไม่ผิดหวังเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับทุกคนรอดูการแสดงแล้วนะคะ
ครับ คุณครูครับคุณครูครับ
เด็ก จ้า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 
มีคำถามนิดหน่อยครับ
หนูจะถามครูว่ายังไงเลิกครูเริ่มกลัวนะ
อ๋อถามเพื่อนๆครับ
ได้สิคะนักเรียนเชิญเลยค่ะ
อยากจะถามเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่าคิดถึงพวกเราดูมันดิเจน3กันไหมครับ
หายเหนื่อย
ผมขอถามด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับนักเรียนกล้องจะถามว่าไงครับ
ในนี้มีใครโดนลูกพี่ออฟตกบ้างไหมครับ
ขอถามด้วยครับ
ได้ครับเด็กชายโทมัส
ขอแปลละกันครั
ได้ครับ
บ Are there any international fans here? Do you miss us, Gen 3? Oh, we do too, we do too. We miss you too.
นะคะนักเรียนของครูมีทั้ง International แล้วก็คืออย่างที่บอกเลยจัดเต็มให้แฟนอินเตอร์ทุกๆคนด้วยนะคะเก่งมากๆเลยเอาล่ะติดตามกันมานานแบบนี้แล้วแน่นอนอย่างที่ทราบกันว่าเรียลิตี้นะคะของ DND Friendship ของเรานี้นะคะเดินทางมาถึงวันนี้เพราะฉะนั้นการแสดงของเด็กๆวันนี้ต้องจัดเต็มให้แฟนคลับทุกๆคนเนี่ยได้ดูเพราะฉะนั้น เด็กชายตีเต๋
ครับผม
หนูรู้จักแฟลชไดรฟ์ไหมลูก แฟลชไดรฟ์เจนหนูรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ รู้จักครับครู
ที่กูให้ไป save รูปใส่แฟลชไดรฟ์มา
อ๋อ
หนูได้ไป save มาให้ครูหรือเปล่าครูจะมาเปิดโชว์ละ
อ๋อครูครับผมขอโทษครับพอดีว่าผมลืมไว้ในห้องครูอะครับ ฮะ
ห้องพักครู
ใช่ครับ
หนูใช้ดีๆค่ะ ห้องพักครูนะคะ
อ๋อห้องพักครู
พี่ทุกๆคนค่ะหางานให้ครูละหางานให้ครูละอยู่ๆพาทัวร์มาหน้าบ้านครูเลยนะ
ห้องพักครู
ห้องพักครูค่ะทุกๆคนค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไม จะให้ครูไปเอา
อ่าครับ
หา ใช้ครูแล้วนะคะติตี
ขอโทษอีกทีครับ
คุณพระคุณเจ้า
ห้องพักครู
โอเค งั้นเดี๋ยวครูขอไปเอาแฟลชไดรฟ์ที่ห้องพักครูเด็กชายก้อง
ครับผม
ดูแลเพื่อนๆทุกๆคนรวมถึงแฟนคลับทุกคนตรงนี้ให้ซ้อมการแสดงให้ดีโอเคไหมคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวก้องจะดูแลทุกคนเอง ไม่ต้องห่วงเลยครับ ไม่ดื้อไม่สนแน่นอน
แฟนคลับทุกคนครูไว้ใจได้ไหมคะ
ได้
ครูไว้ใจเด็กชายกล้องได้ไหมคะ
ได้
เด็กชายกล้อง
ครับผม
แฟนคลับบอกว่าไว้ใจไม่ได้เอาไงครูยังไงอะเดี๋ยวครูเดินเลิกจ้างไม่ได้นะ
ไว้ใจได้ไหมครับเพื่อนๆไว้ใจได้
ไว้ใจได้
เฮ้ยสบายใจหน่อยเด็กพูดก็เชื่อเนาะเด็กมันใสๆเพราะฉะนั้นครูขอฝากเด็กๆทั้ง 9 คนไว้กับแฟนคลับทุกคนโอเคไหมคะ เดี๋ยวครูมา
ฝากได้เลยครับ
ซ้อม
สบายใจได้เลย
ครูเริ่มไม่เชื่อตรงนี้ล่ะ ครูเริ่มไม่เชื่อหนูตรงนี้ล่ะเอาเป็นว่าครูฝากเอาไว้ก่อนเดี๋ยวครูไปเอาแฟลชไดรฟ์เดี๋ยวครูขึ้นมา โอเค
รับทราบครับ
โอเค ครูมานะเดี๋ยวครูมา
คุณครูไม่ต้องรีบนะครับ
เอาครูไปแล้วเดี๋ยวครูซ้อมเลยโอเค
ได้ครับ ทุกคนครูไปแล้ว
เฮ้ย
ครูไปแล้ว
ยังไงต่อ
ยังไงดี
ไอ้หมวยยังไงต่อ
ไหนบอกเมื่อกี้จะซ้อม
นี่ไงกำลังจะชวนทุกคนซ้อมเลย
ซ้อมอะไร
ซ้อมอะไร
เรามาหาอะไรเล่นกันดีไหม
เดี๋ยว
อ้าว
ไหนบอกว่าเมื่อกี้จะซ้อมโชว์ไง
ไม่
ดุเพื่ออะไร
ก็มีเวลาอีกตั้งเยอะเนี่ย เรามาเล่นกันก่อน ดีไหมครับทุกคน
เอ้ย
นี่ไงเพื่อนๆสนับสนุน
ครับผม
แล้ว
พวกเราจะเล่นอะไรเล่นอะไรอะครับ นี่น้ำปิงมีเกมหนึ่งที่อยากเล่น มีใครรู้จักเกมนั้นไหมครับที่ฮิตในเกาหลี
อ๋อ
ที่เราเคยเล่นที่กองเขมจิราไง ทำใช่ป่ะว่า
มาเกม
การไฟฟ้ามาทำงานอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่
เล่นไหม
เกมนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เต้นนี่เซียนเลย เต้นเซียนเลย
ใช่พี่เซียนแต่วันนั้นพี่แพ้หมดเลย กับเก่งสองคน เราอยู่ทีมเดียว
พี่แพ้คนเดียวหรือเปล่า
อ้าว เพราะทำไมพี่แพ้คนเดียว
อ๋อเราแพ้ด้วยกัน
เอ้า งั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมกันก่อน
โอเคงั้นเรามาโอนให้ออก
ได้ครับ
โอเคครับ มาทุกคนมาโอนให้ออกดีกว่ามาเร็ว
3
2 1
โอ้ย ได้ไหมอ่ะ
ขาวออก
ขาวออกขาวออกขาวออกเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
ตัวเต็ง
เฮ้ยหัวออกก่อน
มา โอ้ย
ขาวออก
ไม่เท่ากัน
ดำสามคนไง
ดำสามคนไงก็ได้ ไม่อ๋อได้
ไม่หรือเอาใหม่ไหมหรือเอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ใครขาวเมื่อกี้ขาวกี่คนนะ
ก็หาอีกสองเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่เอาขาว
โอ้น้
อยออก
ก็ได้3-3อยู่ดี
ขาวสาม
ไม่ต้องมีทีมหนึ่งมี5คนไงครับเรามี9คน
อีกรอบหนึ่ง
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะดำออก
โอ๊ยดำออกดำสามคนพอดีเลย
ดำสี่
แล้วมันต่างกัน
ไม่เป็นไร รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเลย
ไม่ก็ ฝั่งนี้
เราต้องไว้ใจ แต่เรา ลูกทีมเราคุณภาพ
ถูก
ฝั่งนี้มีพี่ใหญ่สองคนอยู่
มีพี่ใหญ่สองน้องเล็กอีกสอง
ครับผม เอาสิ ฝั่งนู้นจะเอาอะไรมาสู้ฝั่งนี้
จริงฝั่งผมมีนี่
มีอะไรครับ
เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอ
ไม่ใช้ให้หน่อยได้ไหม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ใครคนแรกครับ
กล้องจิโร่ครับหมวย
ไปยิงถูกไหม ใครเริ่มใครเริ่ม
ยันยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงชุบ ยังเอาชุบ ชุบ
ชนะเริ่มก่อนครับ
อยู่แล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมไหมครับคุณดู
test test test
โอ้ยไม่ได้ยินเลยพร้อมไหมครับ โอเคงั้น music
Let's go
My drip, looking at your drip.
Oh.
I'm killing it. Side and I'm killing that. So fine, but her breath is like. She said she wanna dance, but she don't know how to. Looking like a star. Her name is Jenny. Ooh, bitch don't have no panties. Pause, lean, hit you with the sassy. Ooh, she don't like me. She flexing on the gram, but her booty flat.
Say my money good, give me some more Louis V. She said take a steak and so I bought
เอา
เอา
some more jewelry.
เอาแพ้แล้วลูก
ขอโอกาส
เอ้ยมาสู้เขา
ไป
ขึ้นขึ้น
ไป สู้เขา
ลงลงลง
สู้เขา
Ice on my neck is like -3.
เอา
Got that drip,
ขอโอกาสขอโอกาส
drippin' Louis. This is D3, you only see in 2D. Do not sleep on me, better get a snoogie. Ice is TLC, man, that was chilly. Bang, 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 like the clip do.
ยังไง
Too. I done been shop like this, so she gon' play
เอาแพ้
Be like so.
โอ้ยชนะ
หายใจไม่ออกไง ไม่ออก
อ่า
ได้ไหม
ไม่ก็ทีมเราคนเยอะก็เลยยอมแพ้ให้
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเกม
ไม่ เสียชื่อเรา
นี้อ่อนให้ละกันนะ เห็นว่าแบบสุดยอดคนน้อย
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นเพราะ
เก่งมาก
น้องเล็กเลย
จริงครับ
ผมฟุกครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เจมส์หรอ
ครับ มาเรา
คือชนะเกม
ครูกลับมาแล้วจ้า นักเรียนจ๋าครูกลับมาแล้
เปล่าๆนะครับไม่ได้เล่นเลยครับ
ว โอ้ยตายละ
โอ้ยเรียบร้อยดีครับครูสนุกมากเลย แล้วซ้อมแบบตั้งใจมาก
นักเรียนก็ครูยังไม่ได้ถามอะไรเลยจ้ะ ดูมีพิรุธสุดเลย ทุกๆคนคะ นักเรียนของคุณครูเรียบร้อยดีไหมคะ มุสาล่ะ นายเห็นไหมคะ นักเรียนทุกคนเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ งั้นครูก็สบายใจ ถ้าเรียบร้อยดีแสดงว่าเราพร้อมโชว์กันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ทุกคนดูตอบไม่เต็มเสียงเลยนะคะ ทุกคนพร้อมดูโชว์กันหรือยังคะ ทุกคนพร้อมแล้วจ้ะนักเรียนตี
ครับ จริงๆ ขอสารภาพครับว่าเมื่อกี้พวกเราไม่ได้ซ้อมกันเลย
อ้าว
เอาเพราะว่า
ไม่เหมือนที่คุยกัน
พี่ก้องพาดื้อครับ
เฮ้ย
ทำไม ทำอย่างนั้นล่ะ เด็กชายก้องพอไหนบอกจะดูให้ครูไงคะ
ไม่ครับไม่คนที่เริ่มคือน้ำปิง
นี่
ไม่คุณครูครับคือ
เด็กชายน้ำปิง
ขออธิบายอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วน้ำปิงนั่งอยู่หลังห้องแล้วทีนี้น้ำปิงก็
ยังไงคะ
นี่ไงเป็นเด็กหลัง
เด็กหลังห้องไง
ไม่เด็กหลังห้องแต่เราเป็นเด็กดีไงครับ แต่ทีนี้หัวหน้าห้องเราที่ชื่อว่าฮาริสอะครับเขามาแบบแกล้งผมแล้วเขาแบบบังคับให้พวกเราทุกคนเล่นเกมมันเลย
จริงเหรอ
จริงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยครูเชื่อน้ำปิงเลยนะเพราะหน้าน้ำปิงคือน่าเชื่อมากๆเลยอ่ะ
ถามพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเด็กชายก้อง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ดูหนูเป็นคนนำเลยค่ะ นะคะ ถ้าอย่างนั้นครูจะให้โอกาสอีกครั้งเดียวให้พวกเธอลงไปซ้อมข้างล่างก่อน เพื่อเตรียมตัวโชว์ อย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องสอบเดี่ยวเพื่อเลื่อนชั้น เดี่ยวนะจ๊ะ1 ต่อ 1นะจ๊ะ วันนี้ให้เกรดด้วยนะจ๊ะนักเรียนจ๋า เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจ
และผอออปชั่นดูอยู่
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังสุดเลยที่ถือป้ายอยู่
ไหน
พวกหนู ต้องทำโชว์มาให้ดีที่สุด
พี่ออฟถือป้ายพี่เติ้ลเหรอ
อ๋อนั่นเหรอชมพูชมพูพี่ออฟใช่
เดี๋ยว
ไม่ต้องเสียเวลาเลยถ้าอย่างนั้น เด็กๆลงไปซ้อมด้านล่างเลยค่ะ เด็กๆลงไปซ้อมด้านล่างก่อนเลยค่ะนักเรียนเชิญค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะไหนดูซิ
เดี๋ยวเรากลับมานะ
เดี๋ยวกลับมานะครับ
เดี๋ยวรีบ
กลับมานะ
กลับมา
ตอนเราสอบช่วยส่งเสียงให้เราด้วยนะ
เชียร์เชียร์
นักเรียนโทมัสลงไปซ้อมข้างล่างค่ะ โอเคไหมคะอ่ะหนูอ่ะนั่นแหละนี่แหละตัวดี
โทมัสอย่าแอคอย่าแอค
โอเคค่ะ ตอนนี้นักเรียนของเราลงไปเตรียมตัวรอด้าน